สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับหมู่บ้านพฤกษา สิบสี่ เอ นะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดค่ะ แต่มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ มีระเบียงหน้าบ้านให้ด้วยนะคะ ทำเล อยู่ใกล้สวนสาธารณะ สนามเด็กเล่นและเครื่องออกกำลังกายค่ะ หลังนี้ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ ฟังก์ชันบ้าน มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ มีเนื้อที่อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่ ตารางวานะคะ หลังบ้านมีโซนซักล้างแยกเป็นสัดส่วนให้ค่ะ หน้าบ้านหันหน้าทางทิศใต้นะคะ มีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุอยู่ชั้นล่างค่ะ บริเวณหน้าบ้าน จัดสวน สำหรับนั่งเล่น กว้างขวางและร่มรื่นค่ะ ประตูทางเข้าเข้าได้สองจุดนะคะ เป็นประตูบานเลื่อนสามารถจอดรถได้ แล้วก็ประตูเล็กเดินเข้าออกได้สะดวกค่ะ แถมปั๊มน้ำและแท้งน้ำพร้อมใช้งานให้ด้วยนะคะ โครงการนี้มีนิติบุคคลดูแล มีค่าส่วนกลางอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทค่ะ โครงการพฤกษา สิบสี่ เอ ตั้งอยู่ในซอยวัดลาดประดุกนะคะ ซอยนี้ มีการเชื่อมต่อได้หลายเส้นทางค่ะ เดินทางค่อนข้างสะดวก ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกต และที่สำคัญนะคะ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ สถานีคลองบางไผ่ สนใจทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ เรายื่นสินเชื่อให้ฟรีเลยค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้ย้ำว่าฟรีค่าธรรมเนียมการโอนค่ะ